ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมเบสซ่ากันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ผมก็จะมาสร้าง ID ป้ายเหลืองแบบ ให้มันโหดๆตึงๆแบบเขาอะนะทุกคนแบบเห็นแบบคนในกลุ่มแบบฮิตกันมากแบบกลุ่ม ID ซื้อขายป้ายเหลืองอะไรแบบนี้ ผมก็อยากมีเป็นของตัวเองบ้างไงแล้ววันนี้ผมก็ได้กำเนิดID ป้ายเหลืองเด็นจิขึ้นมานะทุกคน เด็นจิ ผมได้มันมา1ตัว แล้วก็ตัวที่ใช้ได้ทนายอะไรเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ทนายดิขออภัยครับทุกคน นายอำเภอมูลนายอำเภอก็แบบเห็นพี่อะไรนะพี่พวกแบบ TK Ranger พี่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรพี่อาร์ตนายศิลปะก็แบบเห็นเขานำตัวนี้มาเล่นกันในชีวิตจริงในเกมจริงอะไรเงี้ยแต่เป็นน่าจะเป็น ID รองเขาแหละซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำ ID นี้ให้มันโหด และที่มันจะโหดขึ้นมากกว่านั้นก็เพราะถึงตัวอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่าทีเด็ดมันอยู่ที่เกียร์ครับทุกคน ดูผมได้โดนแน่นอนมาทั้ง4อัน หรือจะโดนนอนแน่วะเนี่ย <laughs> ก็ได้แหละได้มาทั้ง4อันคือดวงดีมากนะทุกคนเกียร์อันเนี้ยแบบเห็นเขาสุ่มออกยากมากนะทุกคนแบบพวกพี่ก่อนสุดอะไรพวกเนี้ยหมดเพชรไปเยอะนะทุกคน ก็ผมก็ได้มาทั้ง4อัน ถือว่าเป็นเรียกโชคดีมากๆนะทุกคน ก็แล้วก็ช่องที่2ของผมก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะ แต่เป็นเกียร์เวทนะทุกคน เกียร์เวทความเร็วการเคลื่อนที่ ค่าใช้จ่ายผลิตแร่ได้มากี่อันวะเนี่ย1 2 3 4 5ได้มา5อันนะทุกคนก็ถือว่าโอเคฟูๆเลย แล้วก็ด้านหลังนี่ก็ทีเด็ดนะทุกคน คือผมก็ไม่รู้แบบดวงดีอะไรขนาดนั้นอันนี้ก็จะเป็นเกียร์เชือกสตาร์ทเครื่อง อัตราการใช้สกิล ค่าใช้จ่ายผลิตแร่ ต้านสกิล ค่าใช้จ่ายผลิตแร่ โอเคเลยนะ ถือว่า โอเคมากๆครับทุกคน ID นี้ ก็ ช่องสุดท้ายก็ได้มา 1 2 3 4 5 6 ได้มา 6 อันนะครับ ก็ไม่ต้องห่วง ฟูลแน่นอน ผมปั้นไม่ค่อยเก่งนะ ผมต้องเกริ่นไว้ก่อน ผมปั้นไม่ค่อยเก่ง แต่ ผมจะพยายามแบบ ให้มันออกมาดีที่สุดอะ ก็นี่ก็จะเป็นตัวพวกแบบ ใช้ได้บ้าง ใช้ไม่ได้บ้าง ก็เอามาเข้าทีมก่อนนะทุกคน ก็มันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่า เขาไม่ใช้กันแล้วไง ก็ มีประมาณนี้นะทุกคน ก็เกียร์อะไรก็ไม่ถือว่าเต็มมาก แต่ก็จะพยายาม ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มไอตัวนี้มา ผมคิดว่ามันจะต้องเพิ่มเวลผมแน่นอน แต่ ผมไม่ได้เล่นอันนี้ไง เขาเรียกว่าอะไร ซีนแรกแบบนี้เหรอ ผมก็ได้เล่นไป2อัน ซึ่งผมก็ได้อันนั้นมา เขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ย ไอ้อะไรวะ ผลึกมรกตเนี่ย ก็ผมก็จะมาปั้นมูลนายอำเภอนะทุกคน แบบเห็นพวกพี่อาร์ตแบบใช้งานกันดีอะไรประมาณนี้ ผมก็อยากลองใช้บ้าง แต่เงินผมจะพอไหมเนี่ย ตัวเดียวกินเงินผมไปเก็บหมดเลยนะเนี่ย มาครับทุกคน ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราก็จัดกันเลยครับ อะไรเนี่ย โอเค จัดไปทุกคน เงินผมหมดแน่ทีนี้ เป็นสายฟรีซะด้วย ไม่ได้เติมนะทุกคน สายฟรี ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาเป็นร่าง อันต้าแล้ว เพิ่มระดับก่อน โอ้ย เงินไม่พอแน่ๆเลยวะทุกคน หรือว่าพอวะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องลองอัพดูก่อนทุกคน ขออภัยแบบเสียงรบกวนด้วยนะทุกคน ก็ EP นี้เป็น EP โชว์ตัว EP ที่1นะ ผมก็จะทยอย ทำแหละ ให้มันออกมาดีที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้นะทุกคน เพราะผม เอาง่ายผมปั้นไม่เก่งเหมือนคนอื่นอะผมเพิ่ง เข้าวงการแบบ ก็ไม่นานนะ ถึงผมเข้าวงการแต่ผมไม่ได้ศึกษาแบบ คนที่เขาช่ำชองแบบ เก่งๆอ่ะ ผมก็เป็น FC คนหนึ่งแหละ ที่เห็นเขาทำและอยากทำบ้าง แม็กกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ลองได้หรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะนำมันไปลองที่ PVP ขนนกผมหมดยังวะ อ้าว หมดแล้วนี่วะ อะไร เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ สเตตหลัก ว่ามันจะดีไหม เอ้า ผมเล่นถึงด่านนี้อยู่นี่หว่า มา ไม่เป็นไรทุกคน ลองดู อยากลองมูลนายอำเภอ ก็แบบเห็นเขาบอกดีนักดีหนา ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอก ก็เขาก็ใช้กันเนาะ แบบพวกสายฟรีเขารู้กัน โห โอเคอยู่นะ มันบวกเกียร์ดีๆของผมทั้งนั้นไง นี่ไง คนดวงดีเลี่ยมเกียร์ ผมมีแผนว่า EP นี้ EP นี้จะเป็น EP ที่ 1 นะทุกคน ก็แบบ นั่นแหละ ฝากทุกคนช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อ เพชร ส่วนเพชรผมเก็บมาได้ 267 นะทุกคน ก็เอาไว้สุ่ม เอ๊ะ ผมไม่รู้ว่าจะสุ่มเปิดไอตัว power หรือจะเป็นเกียร์ต่อดี แต่เกียร์ผมก็ฟูลแล้วนะทุกคน ก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็ช่วยกันคอมเมนต์ให้ผมด้วย ผมก็อยากรู้แนวทางเนาะ เพราะว่าปั้นไม่ค่อยเก่งอะ่ะ เป็นผู้เล่นคนหนึ่งอะ่ะ ที่อยากเป็นสายฟรีอะ่ะ แต่ผมก็สายฟรีนะทุกคน ไม่เคยเติมเลยไอดีนี้ ก็ผมคิดว่า ผมจะเก็บเพชรจากอันนี้ผมจะเล่นให้มันขึ้นเงินหนึ่ง แล้วก็เก็บเพชรมาต่อนี่แล้วก็เอาไปสุ่มนั่นแหละทุกคน เอ้ยภารกิจมีอะไรบ้างวะ เนี่ยแล้วผมก็จะมาเคลียร์ภารกิจอะไรพวกนี้ ให้มันได้เยอะๆ ก็ค่อยๆฟาร์มไปเนาะ ป้ายเหลืองสายฟรี ไม่เอาโนหนึ่งครับ แต่ก็แบบพอจะเป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนก็ได้ ถ้าใครรู้การปั้นแบบไอดีป้ายเหลืองอะไรพวกนี้แบบช่ำชองก็ทักมาบอกผมด้วยนะ แบบเดี๋ยวผมแปะเฟซไว้ให้ก็ได้ โปรไฟล์จะเป็นรูปทหารนะทุกคน เดี๋ยวน่าจะมีอินเสิร์ตให้ทุกคนได้เห็นอยู่โปรไฟล์แบบนั้นเลยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ผมก็นำID นี้มาให้ทุกคนดูเพื่อ เป็นการให้ทุกคนได้รับรู้ว่า ผมจะมาปั้น ID ป้ายเหลืองนะ อะไรประมาณนี้ ก็ฝากช่วยกันติดตามผม หรือใครมีความรู้แนะนำผมได้ทางเฟซ ไม่ว่าจะทางเฟซ ใน YouTube ก็ได้นะทุกคน คอมเมนต์มาเลย ผมอยากให้ผมทำอะไร เดี๋ยวผมจะจัดให้ แต่เกียร์นี่ค่อนข้างโอเคเลย ผมลองเอาไปโพสต์ดูในกลุ่มแล้วนะทุกคน มีแต่คนอยากได้มากเลย คือแบบเขาน่าจะสุ่มกันแล้วก็ไม่ออกแหละ น่าจะหมดไปหลายเพชรอะไรประมาณเนี้ย นี่นะภารกิจผมก็จะไล่เคลียร์ไป ไล่เคลียร์แบบไม่ให้เวลมันขึ้นอ่ะ ให้มันเป็นป้ายเหลืองสวยๆ โปรไฟล์เด็นจิอะไรเงี้ย นี่นะทุกคน เด็นจิ ใส่อันนี้ก็ได้ แต่ใส่เด็นจิน่ารักกว่าว่ะ แลบลิ้นด้วย ชูสองนิ้วด้วย โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ EP ที่ 1 ของผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากช่วยกันติดตามหน่อยนะทุกคน ก็มือใหม่ มือใหม่ นั่นแหละทุกคน บ๊ายบาย
ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ